สวัสดีทุกคนมานั่งเรือกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่งก่อน
เจ้านั่งดีๆได้โทรศัพท์ไปยังอยู่ในกระเป๋านี่เลย
เฮ้ย ดีๆนะเฮ้ย
อ้ายอย่าตามผม
ตา นี่ครับทุกคนเราจะพายเรือเที่ยวกันอยู่แถวบ้านท่าโทษนะฮะโน่นครับหนึ่งลำทีมงานของพวกเราจีแล้วก็โน่นนะครับ อีกหนึ่งลำ อีกหนึ่งลำทางโน้นก็ จะเป็น
ต้นจะบอกไหนเอ๊ะ
อ่ามิสเตอร์บาร์แล้วก็เป็นปีเตอร์ พูนพูนพูนไปทางพูนเรียบพูน
เดี๋ยวไปพูด
แม่น
อ้าวมันก็ไปทางนั้นซะ
สายบอแม่นนี่นี่นี่ไปน้ำเขานี่ เบิ้งเขาจะก้อนเฮานำก้นเขาไป วันนี้ผมให้น้องนุ่นนะฮะเป็นเป็นผู้หญิงพายเรือที่เก่งที่สุดตอนนี้ เพราะว่ามีอยู่คนเดียวนะ
แม่นจะบอกไอ้ ยังไงฮะเนี่ยเขาว่าแล้วไปทางนี้เจ้าไปทางคุณ ไปทางทางคุณ
พูดพูดพูดเอาเด็กน้อยก็มาพูด โอ้ม่วนเลย กิจกรรมถ่ายเรือกันสนุกสนุกนี่ สุดยอดสุดยอด
คุณทางคุณท่าเรือเลยคุณ สิฮอดใส่เราเนี่ย
คักว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บกล้าตีงเลยเสื้อวะ บกล้าตีงเลย แบบ บ่ได้แบบบ่ได้มั่นใจนะเพียงแต่ว่า มันใช่ไหมนี่ ให้ผู้หญิงพายเรือนะฮะทุกคน นี่อู้นี่คน นู่นก็เป็นสะพานเป็นขัว
อ่ะแล้วคุณนั่นเราสิหนังในเพื่อนวันนี้
ไป
หนังไอ้เก้า
เขาก็ไปเอาเลยแหละลุงนี่เลยสามคนเขาละเป็นยัง
อ๋อ มันสิบจมบ่
บ่น่า บ่น่าเป็นยังนะ
บ่นะ
เบิ้งคุณนี่เขาเจ้าสี่คนห้าคนพุ่น
โอ้เบิ่งในหุ่นกับเจ้าก็หุ่นเจ้า
<laughs> หุ่นเฮากับเขาเนาะคนละหุ่นเลยเนาะ
เออ
ว้าบรรยากาศดีวิวดีเลยทุกคน นี่ฮะ
อันนั้นก็ไม่พลาดไหลใครยอย
เหงื่อเรือเหงื่อไหลใครย้อยอ่าไม่ได้เอาเปรียบผู้หญิงนะครับ <laughs>
พอพายเรือไม่เป็น
พายเรือบ่บ่จากปานใดฮะนะย่านพายวนไปวนมานะ นะน้องนุ่นนี่พายเรือเก่งเนี่ยทุกคนนี่เห็นป่ะ ปกติผู้หญิงจะยิงเรือนะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้พายเรือนะทุกคน <laughs> เออ โอ้นี่ฮะนี่น้ำน้ำไม้ไผ่ อยู่ถึงกลางน้ำนี่คักเลย ไม่มีน้ำซึมเข้าบ่เฮ้ย บ่มีน้ำซึมน้ำไหลเนาะ
ทางทางหลังเจ้าที่บอกผู
เริ่มซึมแล้วบ่
มัน บอบอ <laughs> มันหนักหัว
หนักหัวบ่
<laughs> น้ำเข้าทางก้น
เอาบ่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนเทื่อหน้าต้องนั่งใหม่แล้วเนาะ นั่งทางหน้าละ เบิ่งเขาเจ้ามา เบิ่งเบิ่งเบิ่งวัยรุ่นเนาะ เด็กน้อยก็อยู่นี่เขาเจ้าพายเป็นเบิดเนาะ
เข้า ทะลุเข้าไปในพูดดีวะ
แม่นเลย
น่าจะเฮ็ดแบบ
เมื่อยอยู่บ่นุ่น
มาลิ่นมาหยังธรรมดา
บ่ได้เมื่อยแม่นบ่ อ๋อ เอาใส่อีกคนหนึ่งเด้
พูดไง
เราย่างไปก็ได้ โอ้เบิ่งนี่เพิ่น หดผัก หดผัก รถผักริมน้ำ จะไปถึง แป๊บเดียวนะครับจะถึงกันแล้ว
เอาสองคนนะเขาที่อยากเอายังมา
หาเรืออยู่ เรืออันแรกน่าจะแบบว่าจม แบบรั่วเรือรั่ว
อ๋อมีพระอีก
อุ้ยแต่ก่อนตอนไอ้มามันน้ำมัน ท่วมนี่เด้บ่เห็นขอบตรงนี้แม่น ย่างมาบ่ได้เด้
มันแบบ อันนี้งามเลย
อันนี้มันแบบมันย่างมาได้อะน้ำลดแล้วอะ
การเฮ็ดตูบเนาะ เฮ็ดตูบตูบแล้ว
อ๋อ
ผู้สาวพายเรืออย่างงามเลย
ขึ้นมาบ่
ขึ้นน้ำแน่ไปน้ำ
สุดแล้วบ่ ไปบ่ได้บ่
ไปบ่ได้
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปรับผู้โดยสารนะครับ หนึ่งท่านนะฮะ <laughs>
<laughs> เพื่อสิบ่จบบ่วะ
เออดูแต่ละคนมีแต่ตุ้ยๆเลยสิไปส่งเธอละคนก่อนบ่เฮ้ย
ก็ตายรถไป
หรือจังได <laughs> เฮ้ยจมบ่ไหวอยู่บ่เฮ้ย
มาหับแน่
เอาแล้วอ่ะ
ไปบ่สุดไปต่อบ่ได้
บ่บ่บ่สุดเนาะ
ไอเอ็กกุมพื้นไอเอ็ก
เออเออ เออทุกคนมาเบิ่งนี่บาทที่นี่
เอา เอาตามไปเจ้า
จะเอาเรือเข้าถ้ำแล้ว
เอาแล้วโซ่
เดี๋ยวเขาตามมา ทุกคนเบิ่ง อ๋อ
มื้อนี้หนาวพร้อมที่แรก
คราวที่แล้วนู่นไปจอดอยู่ตรงนู้นไปจอดตรงนู้นขึ้นท่าตรงนู้น
เรียกว่าสิมาเล่นน้ำนำได้เนาะ
แต่มื้อนี้คือจะเข้ามาทางนี้เด้อ ครั้งแรกเลยนะพวกทุกคน เป็นแนวใดเป็นแนวใดมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อ
ไอ้เข้าทางนี้บ่ จักจะเข้าทางนี้อยู่บ่บ่ฮู้คือกันครับตามกับเจ้าไปเห็นกับเจ้านี่เข้าไป
เอาแล้วถามมาเข้าทาง
เข้าเข้าสุดฮอดทางใดไอ้ พูดเลยบ่มืดอยู่บ่
แบบโคมาอยู่วะ
เขาเจ้าจื้อทางได้
ไม่ได้โฟนครับมีแต่โทรศัพท์
โอ้ยอย่าขยับเฮ้ย
ครับ
ไปไป
ไปเบิ่งต่อนะครับเข้าถ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงถอยมาจังหน่อยแน่มันหัวมันคือจะงุบลง เออเออเออได้แล้ว เฮ้ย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 ระวังหัวเด้อเฮ้ย
มารอบก่อนเนาะน้ำขึ้นไปว่ากูได้ บ่ได้เป็นแบบนี้นะมารอบก่อน
มันเข้าบ่ได้เนาะ
เข้าได้อยู่บ่หนึ่งซ้ำนี่
ไป ไปแล้วบ่บัดนี้ หรือว่าแนวไหน
หรือว่าน้ำมันยังไหลบ่
หรือว่าต้องซุดซ้ำนี่บ่ไอ้
เฮ้ยตามเดียวแล้วตามเดียวแล้ว
มันซอสไปพุ่นได้บ่ไอ้
เดี๋ยวอันแบกไว้ ได้บ่เจ้าพาไปได้บ่นี่อันตรายอยู่บ่
เห็นหูบ่
ฮะ
อันตรายอยู่ปะ
ฮะ บ่ ไปได้บ่ บัส
ไฟไฟปะ
โอเคบัส
โอเค
โอเคไป
เมียเพิ่นได้สะ
เดี๋ยวเขานำมา
แซทหาเพิ่นมันรู้ว่าเพิ่นหาเมียบ่ได้
ได้แล้วเพิ่นว่า
เข้ากะใช้ไฟโทรศัพท์เนี่ยถ้าเกิดมันมืดจะ ไฟโทรศัพท์ส่องเอา
เอาเอกเอาเอกเจ้าจะเฮ็ดยังไงนะเจ้าต้องเลี้ยวมาเออเลี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไอ้ดึงให้ไอ้ดึงให้ไอ้ดึงให้ดึงให้
หัวเด้อ
โอ้โห ครั้งแรกของพวกเราทุกคน ล่องเรือลอดถ้ำ อ๋ออยู่บ้านท่าโทษ ว้าว วิวดีมากสุดยอดสุดยอด เฮ้ย feel feeling feeling ดีอะ
เรือเรามาแล้ว
เขาเห็นแล้วปะ
เห็นแล้ว
ไป เอาเลยทุกคนดูกันยาวๆว่า
หนูจะพายได้ไหมเนี่ย
ลืม แล้วหนูพายเป็นไหม เฮาก็ข้ามหน้าข้ามหลังซอยกันเอานุ่น
โอเค ต้องเป็นงานด้วยนะ
อย่ามัน ไฟจากพ่อใหญ่ปีเตอร์เนาะตกใจหมด
นึกว่ามีแสงไฟปริศนา
อืม
แล้วก็ผู้พาย อย่าห่างไว้หนึ่งเดือนตาม
ไป ไปเลยทีนี้ขยับโอ้มันต้องชนคงชนขอบนั่นด้วย
เจ้าไปเจ้าเลยก่อนมันจะเข้าไป มันสิทน ทนต่างกัน
โอ้โห
ปีเตอร์ใส่
<laughs> ใส่ซ้ายกับขวาเฮ้ยเฮ้ยเอาหัวไปไหนนี่
ไม่ได้ไป
<laughs> เฮ้ยจะชนขอบเลยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เป็นไหมเนี่ย <laughs> เริ่มไม่ไว้ใจแล้วตอนเนี้ย
มันแคบวะพี่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้หมดได้ดิ เบิ้งเนี่ย
นะ
ไปได้ป่ะคุณ สุดต้องก้มบ่มันเข้าได้อยู่บ่หัน
ผมหน่อยนึง
ได้บ่
โอ้ก้มได้เฮ้ย ต้องก้มเข้าได้
ได้บ่พี่
เอายอ เอาไหม
แม่นุ่นเรากับแม่นุ่น
ใจเย็นดิบี
โอเคโอเคอ่ะ
หมายถึงว่าเราไปได้ไหม
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
ก็ยังยากอยู่เลย
เอามาไอ้จับซอยนี่ อ๋อเบิ่งความสวยครับเฮาก็ประคองน้ำขอบเคิบเฮาก็เบิ่งนี่เฮาเบิ่งซอยแล้ว
ต้องกินน้อยกับมัน
อ๋อ
อยู่ตรงนี้พอดีเลยนี่
เอาเปิดไฟก่อนทุกคน
แบตผมน้อยมันไฟเปิดไฟ
ข้ามเลยทางเขาเนี่ย
ตั้ง
นี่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 
ตั้งดิ
ขวาพี่อีกขวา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  สวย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 
ทางเลย
สนสนอึ๊บตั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 บอ่ะ
เอาเอาเอาท้ายเรือ
เท้าเรียบมาทางพี่
ท้ายเรือนะพี่
เอาไล่เก้าสิบว่าจะไหน
อู้น้ำมรกตงามนะ
สีเสียวเลยสวยเลย
มารอดนี่นะ
รอดนี้แหละ
ไป
เดี๋ยวเขาก้มหมดเด้อ ก้มก่อน
ชิบหายเลยเรือจมตรงนี้
เฮ้ย คุณเขาเคาะเข้าฮอดพุ่นแล้ว
เอาจับจับจับตัวเลยเนี่ยเปียก
โอ้ย เห็นเวียนชิบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังบ่ถึงโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ช่วยพี่ช่วยเลี้ยวให้อ่าโอเคอ่ะ
ล้ำหัวโขกเลย
ได้แล้วระวังอ่าได้แล้วได้แล้ว
เอาเอา
ตรงๆนะนี่แหละอ่ะไป มามา อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาลิกลิกลิกหัวหัวหัว
เอานี่แน่ เออ
นี่เหรอ
เออ เอามาเนี่ยเอาเลย
เอาดันมาเลยเดี๋ยวช่วยดันอึ๊บ
เออ พูดอะไร
เดี๋ยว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 ข่อยสิไปเดี๋ยวได้แล้ววันนี้
นี่ตันขอบกันตันขอบ
เอา
เออมันเข้าหู
เอากลมมาเลยไปหนึ่ง กลมมาเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เป็นหยัง
ไม่ได้เป็นหยัง
นุ่นเป็นหยัง
ไม่ได้เป็นหยังนุ่นให้ให้ให้เวลานุ่นกลม
บ่ อ๋อ
โอเค
โอเค
ไปได้อยู่ว่าไงเนี่ย
ฮะ สุดแล้วบ่
อ้าว
มีทางขึ้นอยู่บ่
อ๋อเลี้ยวเขานี่บ่
เดี๋ยวหยุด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 นุ่นนุ่นหยุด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 เรือตามกันหยุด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 
สิออกบ่วันนี้
เข้ามาเบิ่งทางในนี่ซื่อๆบ่ ปาดมันนี่ทางพุ่นก็มีทางออกได้พุ่นเห็นแสงอ่ะ
แม่น
ย่างขึ้นบ่
ย่างขึ้นแล้วมันสิบ่ได้โผล่บอลเมื่อกี้นี่บ่ บอลทำอะไรเมื่อกี้นี่บ่
ในนี้มันมีอย่างให้เข้ามาเบิ่งแค่ในนี้บ่ แม่นบ่ไอ้ ฮะ ออกบ่บัดนี้บ่
โอเค
เอาออกคันนี้ถอยมานี่ เข้ามาฆ่ากันอยู่นี่บ้านนี่เอา <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้นหัวออก
อันมันมันไป มันไปได้อีกอยู่วะ บ่วิทย์บ่ มันต้องได้ก้มสิพ่อ
เจ้า เอาเรือไปทางพุทธก่อนเฮา ถ้าเจ้าหันหน้าออกมาเลยคันเตรียมเตรียมออกแต่ค่อยสิได้กลับออกไปทางพุทธนุ่นเข้าไปเลี้ยวทางในพุ่นเฮา ตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วไป เออเออเออ ตอนนี้ไม่ไม่กลัวเปียกแล้วนั่งแล้วตอนนี้ นั่งแล้วตอนนี้
โหสามลำเลยเหรอ
โอ้
ปกติเข้าทางนี้ไว้ โอ้แต่ว่า
อ๋อ
ทำเข้าบ่ได้มันต่ำ
มันมันมันน้ำมันยังสูงอยู่
อ่า
นี่นี่ปกติเขาเข้าทางนี้ครับ
แต่ว่าน้ำยังสูงอยู่
อ๋อน้ำยังสูงอยู่ก็เลยต้องกลับ มานุ่นมาอีกนุ่นเดี๋ยวอาชีกลับให้
โอเคให้เพื่อนออกก่อน
อ่าหมุนออกทีละคน
หมุนปากไปนี่
ตรงเฮาไปหมุนข้างในก็ได้เฮ้ย
ฮะ
ตรงมีอีกหมุน
ไปหมุนข้างในวะ
เออนี่
เรือมันออกข้างเดี๋ยวเดี๋ยวหัวคน
อะไรของพวกเธอเนี่ย สับสน
ผมว่าพี่เจ้ายับอันนี้ บอกบอกเจ้าบ่
เอากูกูคุยใจเย็นเย็นเย็น เอ้ย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
กูดันไปใส่หันอย่าดันอย่าดัน อย่าดัน
แล้วแล้วจิเพื่อน
เฮ้ย
บอกจิเพื่อนอาชิยุเข้าไปไหน
อย่าเฮ็ด กูเปียกแล้ว เวรชิบหายโอ้สาธุ เกือบตายโอ้เบิ่งช่องนี่เฮ้ย
การแย่งกันเทิงเรา
บ่
ไปไอ้ก้าวไป
เปลี่ยนอีกผู้หนึงบ่ เปลี่ยนเลยอีกผู้หนึงบ่
เอกมานี่เอกมานี่มันลึกโพดเดี๋ยวน่ะ
บ่
พี่มันมันได้อยู่มันลำใหญ่อยู่
โอเคโอเคโอเค
รุ่นไปถอยหลัง
ถอยก่อน
มามาเขาดึงเอากันเอายับมา
ถอยถอยก่อน
เอาเรือยับมาพี่
โอ้โหทุกคน
เรือยับมา
อันตรายเรือแบบ เรือลำใหญ่นะครับ นี่นะทางนี้ก็ทางขึ้นอยู่
ปานหัดย่านฝรั่งนะของฝรั่งมันอยู่เทิงหุ่น
ของเจ้าของที่ที่หอดขอบน้ำเลยนี่
อย่าเก่งเก่งไปเอกกี้
ลำน้อยเหรอวะตัวนี้
เปียก
ลำหน่อย
เปียกเลยลำน้อยนี่ โอเค
เจ้าย่างมานี่เจ้า
เออ
ให้เอื้อยนะย่างมานี่เจ้า
เจ้ายับไปทางหลังแล้วให้
พูดถึงว่าไม่เป็น
แล้วให้ไอ้
ระวังนะหินหินทางหลังถึงหลัง
ตัว
อ่าโอเคโอเค
ขึ้นขึ้นเลยเจ้าเจ้าเจ้าย่างมาหาพ่อไปเจ้า
อ่ะพี่ย่างถอยหลังไป เดี๋ยวทีละคนก่อน
ไป
โอ้โห
ง่ายที่จะว่ากันนะ
<laughs>
บ่ง่ายอยู่ ยังไงยังไงยังไง
เออเออเออ
ยังไง ค่อยๆจับ เออยังมาค่อยไปเออนั่งนั่นแหละนั่ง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 ตรงนั้น
นั่งตัวนี้
เออไม่ละ
ปิดหน้าไป
ยกไปแล้วก็ไป
ไอ้กี้ขึ้น
โอเคให้ให้เรานิ่งก่อนให้เรานิ่งก่อนให้เราอยู่ก่อน โอเคป่ะ
เฮ้ยเลยเอกกี้มาเนี่ย
เออ
สะดุดสะดุดอ่ะคาคา
นั่งนั่งนั่งตรงนี้มาเนี่ย
นี่ป่ะ
บ่เออตรงนั้นแหละ เออ
โอ้ย บ่เป็นยังเดี๋ยวค่อยปั๊บเอาบานนี่
นั่งขึ้นกลาง
โอ้โห ระทึกเลยเปลี่ยนเรือกันกลางแม่น้ำเลย ไปออกบันนี้ท่าน เอาซ้ำนี่ละพอแล้วบ่ต้องไปต่อแล้วคอยตื่นเต้นแล้วคอยบ่ไหวแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้นี้โอ้สาธุ เฮ้ย เป่าปากเลย เอา ค่อยๆค่อยๆออกทีละคนออกทีละลำ นี่ฮะทุกคน
แล้วเขาเข้ามาเห็นอย่างนี้
เข้ามาเบิ่งเตเบิ่งชมชมความสวยงาม ตอนแรกมันซอดมันซอดแม่นบ่แต่ว่าหน้ามันยังลายอยู่แม่นบ่
ถามมรกตเลยสิบ่ว่าได้จังได๋
นี่ครับ
มาให้ไอ้กี้เปลี่ยนเทือกลางคัน
นี่น้ำ น้ำใสอยู่ได้
เฮ้ยเนี่ยได้คนนี้ทำลุ้นคือหมุนติ้วๆอยู่
ค่อยๆได้เฮ้ยค่อยๆได้ค่อยๆได้
เดี๋ยวพี่เปิดไฟให้เดี๋ยวพี่เปิดไฟ
ค่อยๆได้ค่อยๆได้
ถอยหลังมาเด้อ
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อเออเออ
ฮะ
ถอยหลังมา
แล้วเพิ่นเพิ่นจะหัวออกไปเพิ่นถนัดหันหัว
ฮะ
เพิ่นถนัดหันพายไปข้างหน้า
ค่อยๆเด้อนุ่นเด้อ
โอเค
เห็นหู
บ่ต้องเฝ้าบ่
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวตามเข้าไป
ค่อยค่อยค่อยเวียนค่อยเวียนก่อน
บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าเฮาไปเรื่อยๆเฮา
ค่อยค่อยเวียนก่อน
จัดเออนิ่งก่อนนิ่งก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน
คือเรือมันพื้นที่มันแคบแล้วก็เรือมันก็เดี๋ยวมันสิตามกันมันอันตรายได้ทุกคน น้ำลึกเท่าใดในนี่
ฮะ
ลึกท่วมหัวอยู่บ่
เออ
คนนั้นน่ะบ่แม่นน้อยๆเด้
นั่นแล้วย่านแล้ว
เออ
รับผู้เลยสี่ห้าเมตรผู้เลย
นี่ได้อยู่
สี่ห้าเมตรพุ่นน่ะเอ้
โอ้ยถ้ำถ้ำมรกตได้นี่
ย
น้ำใสปิ้ง
อืมน้ำมรกต
และน้ำที่มันออกไปก็คือออกจากถ้ำนี่แม่นบ่พูดออกไปทางนอกพุ่นแม่นบ่
แมนแมน
นี่
เอามันมาจากไสบัดนี้
ผู้มาจากบรรทุงหลวงผู้
มันทุ่งมึงลง
แมน
นี่ทุกคนตอนนี้ก็สิพากัน
หมดแล้วนี่นะ ทาง
เป็นอะไรพี่ความรู้สึก
เอ้ยเคยไปวะ
เสียว
เสียวเนาะ
เสียวเว้ย
นอกจากนอกจากจะสวยแล้วยังเสียวเถอะ
เสียวอีก ไม่ได้สวยธรรมดาดิ
เออ เออ
มาแต่
แต่ก็โอเคนะถือว่าเป็นประสบการณ์
เอาตอนรอดแล้วมันไปไต่หัวอะไรเนาะ
ตอนรอดต้องก้มเนี่ยต้องมุงหัว
น้ำในน้ำ
แต่
ลงไป
ว่าพืชน้ำ
ตอนพี่เคยไปกระบี่กับแบบนี้ได้กระบี่พังงากันเคยรอดทำแบบนี้เขา
อืม อ้าวบานนี้
บางเทื่อมันไปได้แต่เรือโตคนต้องลงน้ำคน
เขาล็อกเขาลอยแล้ว โอ้
ยามน้ำมันขึ้นนะ น้ำทะเลเนาะมันคือน้ำแบบนี้เนาะ
เด้อก้มก้มเด้อ
เจ้าเจ้า
อย่าลืมด้วยตอนนั้นนะ
หัวได้เนาะเอาเอาผมที่ก้มแล้วบาน
เออ
สิต่ำเลยเด้อเอาเอา ก้มก้มก้ม เห็นหรือเปล่านี่
เออ ก้มได้
อ่ะเดี๋ยวเราวันย้อนออกไป
อันนี้อันนี้
เห็นหรือเปล่า อุ้ยกระเป๋าโอเคมืด
โอ้โหแว่นพี่ไปแล้ว
ก้มก้มก้ม ได้ไหมพี่
พี่ได้แล้ว พ้นแล้ว
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
พอดีได้นั่งเนี่ยค่ะ
เพิ่นเบี่ยงก็ เพิ่นยุดเพิ่นยุดแล้วเพิ่นสิเบี่ยงออกนี่นี่
อุ้ยสวยเนาะ
โอ้สุนหินสุนหิน
วิทย์มาหา
ยังเจ้าสิไปทางนี้เลยบ่
หมดแล้ว
โมเล็กไปหามันกว้างเลยแล้วเนาะ
พี่บ่เออเออ เอา
เจ้าตัวเรานี่เรายังบ่มีถังบ่แม่นตัวเจ้าดอก
เดี๋ยวผมผมเดี๋ยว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 
หัวเราต้น
เออ
บ่
ยังยังยังอย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามา ไปนี่เลยบ่เฮา
บ่ไป
บ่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 สุกสุกออกสุกออก
บ่บ่เออเดี๋ยวอุ๊บเดี๋ยวเด้อ
เออสุกออกสุกออก
อึ๊บ
วิทย์บ่
อึ๊บยังบ่วิดถอยอีก
เอา
ถอยอีกเออเอาเอาวันนี้วิดอึ๊บเดี๋ยวเด้ออึ๊บ
ของแรงแข่งขัน
อ๋อวิทย์แล้ว
เป็นเลยว่ะ
เอามา
Let's go ไปเลย
โอ้
ไปนี่ มีแล้ว
ฮะ ได้ยินบ่อึ๊บดันทางนี้พี่เจ้าเธอบ่ โอ้โอดกลับมาคือเก่าแล้ว
เออได้ป่ะ
วิทย์เอ้ยมันต่ำคือเก่าเลยนะ
เอา
ถอยออกถอยออก อึ๊บ
ได้ป่ะ
โอเคเอา บ่แม่นบ่แม่นเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออขวามาทางขวาอีกมาทางขวาอีก
เอา
เรือมันยาว
ชุกชุกออกชุกออกทางไม่เลย
เดี๋ยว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 มาก่อนมาถึง
ไปทางไม่เลยทางไม่เลย
อึ๊บ หนึ่งสอง
ได้ป่ะ
ยัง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 อย่าเผาอย่าเผา อย่าเผาเด้ออึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาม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 า
Yes
เออได้
โอ
เย้
ได้
้ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
มันบ่ได้กลับไปกลับมาง่ายๆเด้ออันพายเรือในถ้ำนี่เด้อ ตำทางนั้นตำทางนี้ได้เห็นนะมันโอ้โห แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะก็ถือว่า
ประสบการณ์ชีวิต
ม่วนเลย เฮาก็พอได้คิดตัวมู่ได้อยู่ว่าเออเฮาเคยมาแล้วทางนี้นะ
เคยมาแล้ววะ
เคยมาบ่เคยแต่เฮาบ่เคยเข้าแบบนี้นะ
เอาบ่ได้เข้า
บ่บ่ได้เข้านี่ได้พี่เจ้าสิไปทางไหนไอ้ออกทางนี้หรอวะ
ยกยกยกกับพื้นกับพื้นเออ
เออเออเอ ออ้าวแม่
เอาเนี่ย
เป็นหัวเรือนี่ต้องดีๆเนี่ยจักหน่อยไหมนี่เอานี่ <laughs> สอนเจ้าของนะ
อ่า พูดเล็กน้อยตามมาฮอดอีกละ
เออ เออออกมาแล้วสู่โลกภายนอก เย้
จ้าเอ๋
เย้เย้เย
รอดแล้ว
้
เรารอดแล้ว
ใส่ข้าเจ้าขึ้นแล้วบ่พุ่นข้าเจ้าออกไปเลยบ่บัดนี้
ออกไปเลยแหละ
บ่ได้ขึ้นทับเนาะบ่เข้าเนาะพี่เนาะ
บ่ขึ้นแล้วมันมืดละ
เนาะ
ญาติ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาก็พายเรือเล่นแบบนี้แหละ
ทำนี่เนาะทำนี่ก็ม่วนแล้วเนาะ
ม่วนแล้วใจเสียวละ
โอ้โห
ได้ทั้งสวยทั้งเสียว
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์น่ะมันมัน
เออทำเขาเห็นแล้วไงเมื่อวานนี่เมื่อนี้ก็เลยบ่เห็นทำ
เออยันว่าคือคือเจ้าว่าว่า
โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วไหว้พระกันไหว้พระ
อยากขึ้นเปียกเบิดแล้วเพิ่น
ผมยังไม่ได้ขึ้นในทางพุ่นพี่
เปียกเบิดแล้วเพิ่นใครอยู่เอาแต่ส่งเอาส่งมาให้เราอยู่ ถ้าบ่ส่งก็เปียกเบิดแล้วน้ำกันน้ำถุงน่ะ
ผมเปียกไปแล้วเกือบกลับ <laughs> ส่งเชิงนี้
พี่ถอดพี่ก็เลยว่าเปียก
จมเครื่องนึง อ่าเดี๋ยวนี่ออกมาจากถ้ำเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดู
มานั้นเอาเออเปียกมาเสยแต่ว่าบ่ใส่
อ่า วัดเก่า นะมีพระอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละทุกคนออกจากถ้ำด้วยความปลอดภัยเด้อสาธุ เยี่ยมมากเลย